Pushback การถอยเพื่อเริ่มต้น Pushback คือการดันเครื่องบินถอยหลังโดยการใช้ external power นั่นคือแรงดันจากรถดัน หรือรถลาก ที่บางครั้งเราเรียกว่า pushback tractors หรือ pushback trucks เครื่องบินจะโดนดันถอยหลังออกจากตำแหน่งจอด โดยต้องขออนุญาตจากเจ้าหน้าที่ควบคุมการบินทุกครั้ง ระหว่างถูกดันถอยหลัง นักบินจะใช้จังหวะนี้ในการสตาร์ทเครื่องยนต์ เมื่อการดันถอยหลังสิ้นสุด มันคือสัญญาณของการเริ่มต้นการเดินทาง ในชีวิตของคนเรา เมื่อโดนอุปสรรคหรือสิ่งใดผลักให้เราต้องถอยหลัง สักวันหนึ่งครับ มันจะต้องสิ้นสุด แล้วการเดินทางครั้งใหม่ ก็จะเริ่มต้นขึ้น การเดินทางไปยังจุดหมายใหม่ ที่ไกลกว่าเดิม